โอ้
ปั๊บนี่ ได้ทั้งกกทั้งโคนเลยเห็นบ่ หวานเจี๊ยบ
หายแล้วครับ
เป็นกระเจียวหวาน เอาเอาเป็นกระเจียวหวานภูเขาไฟ
ปึ๊กนี่นะครับ
โอ้โห เอานะครับกำลังงามเลยครับ
งาม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับไอ้สามารถ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเนาะครับ โดนแล้วครับบ่ได้เจอหน้าเจอตานะครับ
<laughs>
เอ่อเล่าอดีตนักร้องนะครับ
หายจากวงการอำลาวงการแล้ว
ครับผม ตอนนี้เรามาเฮ็ด
มาเฮ็ดสวน
เฮ็ดเกษตรนะครับผสมผสาน
เกษตรเกษตรผสมผสานครับผม
ฮะ มีแฟนคงแฟนครับถามหาสิกล่าวถึงจะไหนตอนนี้พักอยู่
ครับ
พักใจหรือว่า
พักแบบ คืออายุหลายขึ้นแล้วนะอ่า
<laughs> ขนาดซ้ำนี้ยังยังว่าหลายแหละครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้ว
เออ อายุหลายไงล่ะหมอลำรุ่นใหม่เยอะเลยพ่อ
อ๋อปล่อยให้รุ่นน้องๆว่ะ
ปล่อยให้น้องๆเขา
อ๋อนะครับ
เขาก็กลับมา
Okay.
นี่ ขายของเฮ็ดสวนจังซี่ล่ะครับ
โอเคนะครับ
ประเภทประเภทนี้พื้นบ้านเฮาจังซี่
โอ้
ต้องเอาลูกมันไปปลูก นี่ถ้ามันมันเหงาใหญ่มันก็สิเป็นสองดอก กำลังกำลังอันนี้ ซุ่มสามก็มีนี่ซุ่มสาม
นี่นะครับ โอ
ซุ่มแกะออกปลูกใหม่
้
มองใน ขี้งัวเฮา
โอ้
ปลอดสาร ไร้สารกินสดๆจังแซ่บ
เออ
กรอบดี
โอ้เก็บขายคู่มือป่ะดิ
แม่นครับนี่เพิ่นเก็บเพิ่นก็ดึงขึ้นจังซี่แหละ
โอ้ขายจะไหนไล่ได้มันเป็นจะไหน
เพิ่นเพิ่นขาย เพิ่นขายเป็นดอกครับ
เออ
เออเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นมัดขายมัดละสิบบาท
มาละสิบบาท
แม่นบ่ขายแพงคือหมู่เพิ่น เออนี่เห็นบ่
<laughs> โอ้นะครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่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 เราอันนี้ให้เบิ้ง
นี่ วิธีถอน
โอ
จากนี้มานี่หวานเจี๊ยบ
้
อืมสดๆกระเจียวกระเจียวแมนกระเจียวหวานกรอบ
อืมกระเจียวหวานที่สนะ โอ
ภูเขาไฟของแท้กระเจียวภูเขาไฟคือปลูกได้
้ โอ้เนาะครับ
ครับแมน
ได้พันไปพร้อม
จากน้อยเพิ่นเพิ่นก็ลงมือเก็บ บาดนี้พูด
ม่านเศร้าแรกเลยออกเศร้า
ม่านเสาแรง
โอ
ครับ
้
เก็บยามเช้ายามแลงจังซี่ล่ะ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นะครับ
ปึ๊กนี่นะครับ
โอ้โห เอานะครับกำลังงามเลยครับ
งาม
ตลาดบ่มีบ่มีอันเนาะ
บ่
ช่วงนี้เนาะ
แอน
เป็นพืชทำเงินอีกอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ
ผู้ นายอำเภอกันทรลักษ์มื้อนั้นเพิ่นมาบ้านหิน
ครับ
เพิ่นเพิ่นได้กินอะไรเด้นี่
โอ้
แล้วก็เพิ่นก็มานี่นำมามาเฮือนหลังนี่
บ่ อ๋อ พันแปลงไอ้กระเจียวเฮาพอดี
แม่นครับ เพิ่นมาสัญจรอยู่บ้านหินนะครับ
โอ
เพิ่นก็เลย้ไป พวกพี่น้องบ้านหินก็เลยซื้อไปไปลวก ใส่เพลให้พระพอดีผู้ อันนายเพิ่นมาพอดี
น่า
เก็บ
เออ
กลับมาเอาหนีไปขายก่อน
นาน
<laughs> แม่บ้าน
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
เอา
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้
เออทายออก
กระเจียวหวานค่ะ
นะครับ ครับผม
กระเจียวหวานภูเขาไฟ
นั่นครับ
พันมาแต่ไกล
ผมผ่านไปผ่านมาเนาะครับก็เลย มือดันมันคำเนาะครับเนี่ยเบิ่งเอ๊ะมันอะดีมันแปลงกระเจียวนี่ เอา
ซ้ำผลไม้ใน
ก็พอได้เก็บขายอยู่ค่ะ
ทุเรียนบักฮวงสิใหญ่
ครับ
เอาง่ายๆคือห้าเอาดอกละบาทนั่นสิก็ได้
ดอกละบาท
แต่แต่แต่ตอนที่ไปเอามานะเขาส่ง
ตะ
เขาส่งโลละเจ็ดสิบบาท
อืมตลาดบ่มีเต็ม
บ่มีตลาด
มีแต่บ่มีของให้เขา
เขารองรับขายเลย
อยู่บ้านเขาส่งตลาดไทย
โอ
ที่ไปเอามาจากสวนที่แหลงน่ะเขา
้
ลูกรอวันใด
เดี๋ยวอย่างสมมติว่ามีผู้ใดเขาสนใจนี่พร้อมที่จะให้คำแนะนำบ่ครับ
ครับผม
แล้วก็ เขามาชมได้บ่แปลงนี่
ได้ครับ
อยู่ไสครับนี่อยู่ไส
อยู่บ้านนาน้อยนะครับบ้านนานะบ้านนาแล้วก็แวะเข้ามาบ้านนาน้อยตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษ์เฮานี่แหละครับ
อ๋อจังหวัดศรีสะเกษเท่านั้นครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
แม่นครับ ศูนย์แปดเก้า หกสองหกศูนย์เก้าเก้าสามครับ
ครับผม โอเคนะครับ
เออสามารถสาสังเด้อ
อ๋อครับผมเดี๋ยว
<laughs> ครับ
สวนกระเจียว
เบอร์เบอร์โทรถ้าเขาสิ
นี่มันอยู่แน่นี่มันมวนนี่เห็นบ่
เอาใส่ใต้คลิป นั่น
นาน
อือหื
นี่
เก็บก็จับแล้วก็ดึงขึ้น
อ
เออเบิ่งวิธีเก็บเพิ่น
นี่นะครับ เบิ่งวิธีการเก็บนะครับ
อ่าถ่ายเอาชัดๆเลยนี่สิบอกนี่
โอ้โห
ปั๊บนี่ ได้ทั้งกกทั้งโคนเลยเห็นบ่ หวานเจี๊ยบ
หายแล้วครับ
เป็นกระเจียวหวานเอาเอาเป็นกระเจียวหวานภูเขาไฟ
อ่าครับผม
<laughs> มาถึงก็เป็นภูเขาไฟอยู่แล้ว
นะครับ ฮะ พ่อแม่พี่น้องครับแนวนี้เขาก็สามารถแยกไว้
แม่น ครับ
ไอ้
แยก
ขยายพันธุ์ได้เนาะครับ
เออ แยกลูกมันออกนี่แม่มันกำลังเป็นสาว
นะ
ลูกมัน
แล้วแปลงนี้ถ้าเขาปลูกจักเดือนล่ะครับ
ปลูกเดือน
พฤษภา
พฤษภาได้เนาะ
ร่วมนี่จักเดือนล่ะ
ปลายปลายพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณสี่เดือนละจ้ะ
สี่เดือน
แค่สี่เดือนนะงามขนาดนี้เหรอ
ครับ
เอาหัวมาปลูกได้นี่
แต่ว่า มันมันเป็นดอก
อ๋อ
ไม่ได้เอาต้น
มานี่ได้ประมาณเดือนกว่าล่ะ
เพิ่งจะมาออกดอกประมาณนี้ค่ะ
เออ มันออกดอก
เขาใส่เวลาหลายปานใดที่จากการปลูกถึง
ประมาณสามเดือน
โอ้โหนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแค่
สามเดือนครับออกดอก เนี่ย
เอาปลูกช่วงช่วงหน้าฝนน่ะ
สามเดือนเท่านั้นนะครับ
อืม
พฤษภาปลายปลายพฤษภา
อื
มิถุนาก
ม
กำลังกำลังแตกพุ่ม
รกฎาสิงหานี่มันจะออกดอกไปประมาณพุ่นละตุลากันยาไอตุลาพฤศจิกา
โอ้โหนะครับ
ใส่ปุ๋ยขี้งัว
อืมขี้งัว
บ่ได้
อ๋อ
อย่างเดียว
เล่นสารเคมี
นะครับ
ปุ๋ยคอกอย่างเดียวที่
ก็ล้วนๆ
อือฮึ
พวก ยาพวกอันนี้บ่ค่อยมีดอก
บ่สี
กังวลมันอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเอาเอาทรงทรงทรงบ้านเฮาก็เป็น
บ่มีแต่ดอกกระเจียวทรงเพิ่น
สวนดอกกระเจียวเบิดเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ในป่าทุเรียนนี่สิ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 ให้เป็นดอกกระเจียวนะครับ
ข้างล่างให้เป็นสวนดอกกระเจียว
โอ้โหเนาะครับ
คือคือต้นพวกนี้ต้นบักฮุ่งนี่มัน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 เวลามันใหญ่ขึ้นมันสิงามกันนะผมว่า
แล้วก็ได้ตัดทิ้งแล้วล่ะบ่พุ่งนี่เพิ่งปลูกกันล่ะขายจักปีสองปีก่อน
สิเอาเอา เอาเอาพืชแนวนี้พืชต่ำๆนี่นะ
ครับผม
พืชต่ำๆนี่ มันจังเอาไว้ในป่าทุเรียนจังซี่นะครับ
อ๋อเนาะมันได้สองอย่างสามอย่างเลย
แม่นแม่นครับ
เฮ็ดป่าผสมผสานเฮ็ดไอ้สวนผสมผสานเนาะครับ
อ่า ครับครับ
อยู่นี่นะครับ
คือตัวนี้เฮาเฮาได้เก็บซุมื้อนะ เก็บ
อือหือ
เสาละสองสามร้อยคันมันหลายเฮาก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
เป็น เป็นพืชที่น่าสนใจเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะเก็บไปเรื่อยๆมันเฒ่ามันก็ได้เก็บหัวเก็บหยังมันขายอีกมันได้ขายเบิดทุกอย่าง
ลงทุนไป เทื่อแรกประมาณสี่ห้าพันเนาะครับ บาทดี ขึ้นหรือยังทุนนั่น
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
โอ้โหขึ้นทุนได้ในระยะเวลาแค่
สองสามเดือน
สองสามเดือนเองครับพ่อแม่พี่น้อง
บาดนี้ก็สิเฮ็ดขยายไปเพิ่มไปเรื่อยๆ ให้มันสีใหญ่กว่าเก่า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี้เนาะครับสิได้มาเบิ่งนักร้องเฮ็ด สวนล่ะครับว่าสวนของนักร้องนี่สิออกมาสไตล์ไหนเนาะครับ
เออสิเป็นแนวใดยังวะ
<laughs>
คือบ่บูล่ะเนาะ
ครับผมก็เคยถ่ายแต่เล่าอยู่ทึ่งเวทีแล้วครับมือนี้มาถ่ายในสวนแล้วครับแปลกๆอยู่จักหน่อย
อืม ตึกสวนก็ตึกเวทีกันเด้
<laughs> แต่ก็ยังแฝงไว้ในการ
นี่นะครับอยู่ข้างๆนี่เราก็จะปลูกดอกไม้ไว้พร้อมนะครับ
เป็นศิลป์อยู่นะครับ
โอ้สายเลือดศิลปินอีหลีครับ ครับ ทุ่งกระ ครับบักพริกเราก็มีครับ โอ้ แซมไปด้วยบักฮุงเนาะครับ โอ้บักฮุงเตี้ยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ำมากก็แนมเห็นสวนตื่นขึ้นมาก็เห็นสวน
อ่า
<laughs> ม่วนคือหยังนี่ ตื่นแต่ตีสี่
เออ
มาหดเพิ่นเอาน้ำให้ งาม นี่ก็ปลูกใหม่
แฟนคลับเห็นนี่เอ้าไอ้สามารถนี่
แตกหนอ
ไปสไตล์แล้ว
นี่
โอ้นะครับพูดโอ้ เป็นตาออนซ่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อันเพิ่น เออ ออกนอออกแหนงเห็นบ่กำลังแตกแซวอยู่
<laughs>
ใดเพิ่น
ถ้าเฮามีดอกกระเจียว
แมนครับ เขาถามว่ามาแต่บ้านใด หน้าเด้ สวนดอกกระเจียวว่าซั่น
หนึ่งเดียวในตำบลเหรอครับ
แม่นครับ เจียวภูเขาไฟเบิ่งลองเบิ่งจักบาท
อ๋อนะครับ กระเจียวภูเขาไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
Okay.
เห็นแต่ทุเรียนภูเขาไฟเนาะ
เออ
ลองเบิ่งทุเรียน
บาดนี้ล่องกระเจียวภูเขาไฟเบิ่ง
เออ
<laughs>
บ่แหย่รับรองบ่แหย่
เออ
ทุเรียนดินหินเอ้ยกระเจียวดินหินนี่บ่แหย่
นะครับ ตากล้องก็ได้ฝากนะครับไปหม่องใดเขาก็เอาของฝากนะครับ
<laughs>
<laughs>
ทุเรียนปลูกใหม่คือกันกำลังงาม
นี่นะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับ
เอาหลายๆอย่าง
มือรุ่นเขาจะมาติดตามอีกนะครับ
มาเยี่ยมชมเลย
<laughs>
ยินดีต้อนรับครับ
ผู้ใดสนใจกับมาเลยครับบ้านนาตำบลภูเงินนะครับ
ทางเขานั่นละบ้านนาน้อยเลยตรงดิ่งเลยสถานีวิทยุบ้านนาเรดิโอตรงเข้ามา
<laughs> ครับ ถ้าถามแถวนี้นะครับไอ้สามารถอยู่หม่องใดนี่หูหมดครับ
ครับ เขาหูเบิดครับ สามารถสาสางก็หูเบิด ไอเตี้ยว่าเพื่อนไอเตี้ยหูจัก
<laughs> บัดนี้เนื้อที่เฮาหลายปานใดนี่ที่ปลูกนี่
ดอกกระเจียวบ่
ครับ เฉพาะดอกกระเจียวนี่
ประมาณไร่หนึ่งครับว่าสิเอาให้มันได้จักสามไร่
ไร่หนึ่งว่าติ
แม่นครับ
แล้ว มันต้องจักไร่คันท่านผู้ชมเขาสนใจคันที่ปลูกนี่ต้องอีกจักไร่จังสิพอดีพอดีสิอยู่ได้ครอบครัวเล็กๆจังซี่นะครับ
อยู่คันคันแบบ เอาอยู่แบบพ่ออยู่พ่อกินแต่ละมื้อนะครับผมว่าจักสามไร่พอดี
โอ้นะครับ
คันหลายกว่านั้นมันเกินเกินเวลาเขาสิเอาหุ่นเอาหยังนะ
เดี๋ยว อ๋อครับผม
อืมมันสิเฮ็ดรักษารักษาบ่ได้
สิปฏิบัติ อ๋อครับผม
เออสองสามไร่นี่แหละกำลังงาม ช่วงนี้ยังตัดกระโพดอยู่
ครับผม
ขายกระโพดอยู่
เพราะว่าอยู่นี่เฮาปลูกแบบผสมผสานนะครับ
แมนครับกระโพดข้าวเหนียวกระโพดหวาน
นะ
บักฮุงบักเขือบักเขียบ
โอ้โห
กระเจียวกะเพราโหระพามีเบิดครับสวนครัวแมน
ทุกอย่าง
<laughs> แตงบักฮุงตำสมมีกล้วยมี
ครับผม ในโอกาสนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ
ครับผม
ไอ้สามารถ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ